คำถามข้อนี้เป็นสำนวนที่ใช้บ่อยนะครับ แล้วก็ตลกด้วยครับ It's pretty funny. Listen up. He won't let you weasel your way out of this one. Means A. He won't let you avoid doing it. B. He totally disagrees with you. C. He can't believe what you said. Or D. He thinks you are obnoxious.
หมดเวลาครับ ขอดูคำตอบ ดูฮะ มาเลยฮะ B พนัสพิทยาคาร A สาธิตมช
โอเค เรามาฟังสาธิตบชก่อนนะครับว่าเลือก A เพราะอะไรครับ
ก็ใช้ดูจากคำว่า let อะค่ะเหมือนไม่ปล่อยให้หลุดไปง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าถ้าข้อ A ก็คือ he won't let you avoid doing it ก็คือไม่สามจะทำให้เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงที่จะดูจะทำสิ่งเหล่านี้ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค แล้วเลือกข้อ B เพราะอะไรครับ
ค่ะ ก็ดูจาก Won't let you อะค่ะ แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ทำอะไรสักอย่าง ก็น่าจะแบบไม่เห็นด้วยก็เลยไม่ให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม โอเค
วิเคราะห์จากบริบท วิเคราะห์จากบริบท
ครับ โอเค ก็ตัด C ออกได้นะครับ He can't believe what you said เขาไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่คุณพูดมานะครับ รับไม่ได้นะไม่เกี่ยวครับ ตัดออกครับ D เขาคิดว่าคุณกวนบาทา คุณน่ารำคาญ You're obnoxious เขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ แต่ไม่ได้เป็นความหมายของอันนี้ <laughs> ทีนี้ weasel your way out of something จะแปลว่าพยายามหนีความรับผิดชอบ
อืม
พยายาม ไม่ทำในสิ่งที่มีคนเรียกร้องให้คุณทำอาจจะเป็นหน้าที่ อาจจะเป็นงานอาจจะเป็นอะไรสักอย่างนะครับ ดังนั้นเราพยายามหาเหตุผลที่จะไม่ทำแต่ตรงนี้เขาบอกว่าเขาจะไม่ปล่อยให้คุณ weasel your way out of it ในที่นี้แปลว่า he won't let you avoid doing it จะไม่ให้คุณหลีกเลี่ยงการทำสิ่งนี้นะครับ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ A
สาธิตมชหนึ่งร้อยคะแนน